ครับวันนี้เรามารีวิว เส้นทางเชื่อม ระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ ก็คือ เส้นทางไปอำเภอ นครไทยนะครับจากอำเภอด่านซ้าย ไปนครไทยตัวนี้เป็น เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ขึ้นเหนือ คนที่อยู่จังหวัดเลย หรือคนที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูก็ใช้เช่น 2013 นะครับก็เริ่มจากสามแยกตรงนี้นะครับ นี่จะไปพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ขึ้นไปแพร่ขึ้นไปลำปางได้นะครับ เส้นนี้ก็เป็นทางภูเขานะครับ ไปอำเภอนครไทยก็ 44 กิโลเมตรนะครับ เราจะมาดูว่าเส้นนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เส้นนี้ก็เริ่มจากวัดเนรมิตวิปัสสนาราม ก็เป็นวัด อีกวัดหนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวสำหรับ คนที่มาเที่ยวอำเภอด่านซ้ายนะครับ เส้นทางขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นภูเขา จากอำเภอด่านซ้าย ไปอำเภอนครไทยนะครับมาดูเส้นทางครับ ใครจะใช้เส้นทางนี้เป็นยังไงบ้างยังไม่เคยมานะครับก็ มารีวิวให้ดูนะครับนี่เป็นช่วงต้นนะครับ ก็จะเป็นทาง4เลนก่อนช่วงต้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็น2เลนข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ใช้เกียร์ออโต้ก็ ค่อยๆเหยียบขึ้นไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆไล่ไปถ้าชันมากๆก็ใช้เกียร์ 2หรือเกียร์ S ก็ได้นะครับ อันนี้เส้นระหว่างด่านซ้ายนครไทยนะครับ เริ่มขึ้นที่สูงแล้วครับ ค่อยๆเร่งขึ้นไปเรื่อยตรงนี้จะชันหน่อย รถไม่มาก นะครับ มีแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ จะไล่ขึ้นไปเรื่อย สองเส้น2013นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ชันที่สุด ขึ้นภูเขานะครับ ก็ระวังตอนฝนตกอย่างเดียวครับถนนลื่น ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ครับขาลง ก็เหยียบไปเรื่อยๆครับ ใช้เกียร์ดีก็ได้ครับ แต่มันจะทดอัตราของมันขึ้นเองนะ ตอนนี้ก็ถือว่า ชันพอสมควรนะครับ ได้ทางสุดนะครับตรงนี้ จะขึ้นเขาตรงนี้ชันมากนะครับก็จะเป็น2เลนขึ้นนะครับถ้าเราขับช้าก็ให้คนอื่นเข้า แซงไปก่อนไม่ต้องกักเลนนะครับ นี่ครับ แท็กซี่จังหวัดเลยนะครับ ซิ่งนะดูตรงนี้จุดสูงสุด ไม่ใช่จุดสูงสุดครับจุดหักศอกสูงสุด นี่ครับ ต้องค่อยๆเข้าครับ นี่ครับเสร็จเข้าแล้วก็มาขึ้นเนิน รถก็มีมาเรื่อยๆครับเส้นนี้ถนนดีครับ สำหรับท่านที่จะ ขึ้นมาภาคเหนือถ้าอยู่จังหวัด หนองบัวลำพูจังหวัดอุดร ก็มาที่จังหวัดเลยมาด่านซ้าย ออกนครไทยได้นะครับ โอ้ ข้างหน้าจะรถกดต้นไม้ครับกดล้อมต้นไม้ นี่จะเป็นค่ายลูกเสือ ดีรักษานะครับก็ไม่ได้ จะเริ่มสู่ ทางลงภูเขาแล้วครับ ไม่ ยอดเลย ครับ ก็มา เข้าสู่ กลางทางแล้วนะครับ อยู่นครไทยนะครับ เข้าเขตนครไทยแล้วครับ เส้น 2013 เส้นตรงนี้ก็จะ ผ่านหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขานะครับ หมู่บ้านนี้ก็จะมีบ่อเกลือธรรมชาตินะครับ บ่อเกลือธรรมชาติ เป็นเกลือสินเทาเกลือภูเขานะครับ ขี่ไปก็จะมีร้านขายเกลืออยู่ริมทาง นะครับ มีร้านอาหารด้วยนะครับ ร้านลาบลำนะครับ นี่ครับเป็นซุ้ม อันนี้รถเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะเป็นรถ จากทางเหนือมาอีสานนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ มาเป็นขบวนเลยนะครับ เพราะจะลัดสุดแล้วครับ จากเหนือมาอีสาน อันนี้ชื่อว่าบ้านบ่อโพนะครับ บ้านบ่อโพนี่ก็ทำเกลือสินเธาว์ เกลือภูเขาเป็นหลักนะครับ เป็นชุมชนเก่าแก่ครับบ่อเกลือเนี่ย ผมคิดว่ามีมานานแล้วตั้งแต่โบราณแล้วเพราะว่าเกลือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะเห็น ซุ้มข้างๆนี่คือขายเกลือนะครับ นี่ครับขายเกลือ มีบ่อเกลือพันปีนี่ เขียนไว้นะครับ ข้างทางก็จะมีเกลือขายนะครับนี่ครับ ซ้ายขวา จะมีเกลือพันปีขายแต่ตัวนี้ก็ มีเกลือทะเลเกลือบริโภค จากแหล่งอื่นมาตรงนี้ก็เลยลดความสำคัญลงนะครับ แต่โบราณนี่ก็เป็น แหล่งสำคัญเพราะว่าเกลือเป็น สินค้าที่ต้องการใช้ในการปรุงอาหารถนอมอาหารนะครับ เราก็จะเริ่มขับขึ้น ภูเขาต่อนะครับ โอเคนะครับ